ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปในการสอนวิธีการจัดตารางนะครับซึ่งวันนี้ต่อจากคราวก่อนวันนี้เราจะมาจัดตารางประเภทของ Full body นะครับ Full body หรือการฝึกที่วันเดียวเล่นทั้งตัวนะครับเราจะใช้ในกรณีไหนถ้าเกิดเราได้ไปซ้อมหรือไปฝึกไปเข้ายิมทุกวันผมแนะนำให้ใช้แบบแยกส่วนนะครับเพราะว่าได้ผลจะดีกว่านะครับแต่ในกรณีที่เราไม่สามารถจะไปทุกวันได้เราอาจจะไปได้แค่สัปดาห์ละสามวันหรือมีอุปกรณ์ที่บ้านเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้สะดวกออกทุกวันไม่สามารถจะใช้แบบเต็มตารางได้เราจึงใช้วิธีการที่เป็น Full body นะครับ <coughs> ซึ่ง Full body เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงหนึ่งคือมันจะได้เล่นหลายส่วนเป็นการสร้างความแข็งแรงเป็นหลักนะครับการสร้างกล้ามเนื้อขนาดกล้ามเนื้อหรือรายละเอียดเนี่ยจะน้อยกว่าประเภทที่แยกส่วนเล่นเป็นวันเช่นอกบวกแขนด้านหลังหลังบวกแขนด้านหน้าขาบวกไหล่อะไรพวกนี้นะครับซึ่ง Full body เนี่ยผมแนะนำนะครับให้เล่นวันหนึ่งไม่เกินเจ็ดแบบฝึกนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าในรูปแบบของพื้นฐานในการจัด Full body เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบไหน Full body ในหนึ่งวันมีทั้งส่วนบนส่วนล่างและก็แกนกลางลำตัวนะครับถ้าเป็นเจ็ดท่าเนี่ยก็คือนับประมาณส่วนบนสามส่วนล่างสามและลำตัวหนึ่งนะครับรวมเป็นเจ็ดวันนี้ผมจะมาลองจัดตารางให้ดูก่อนและอธิบายว่าทำไมจะต้องวางแบบนี้นะครับอ่ะสมมุติ Full body เนี่ยเราจะต้องคิดว่าวันนี้เนี่ยเราต้องการจะเล่นส่วนไหนของส่วนบนยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมจะทำ Full body แบบไหล่บวกขาด้านหน้าแล้วก็บวกท้องสี่ก้อนบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งเลยเราจะต้องรู้จักว่าแบบฝึกต่างๆเนี่ยท่าไหนเล่นแล้วได้ส่วนไหนยกตัวอย่างไหล่สมมุตินะครับเราจัด Full body ผมเปิดมาก่อนเลยใช้ประเภท Compound ก่อน Compound คืออะไรคือใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมกันเช่น shoulder press นะครับขึ้นอันนี้ยกตัวอย่างเราเห็นง่าย bench press นะครับถ้าเป็นหลังก็จะเป็นพวก barbell row cable row อะไรพวกนี้นะครับให้เล่น compound ก่อนสมมุติเราส่วนบนเปิดก่อนนะครับถ้ามันเป็น full body แนะนำให้ใช้ compound หนึ่งท่า compound หนึ่งท่านะครับเป็นท่าหลักเลยสมมุติไหล่เนี่ยผมเลือก shoulder press เป็นท่าหลักและมี isolate หนึ่งท่าหรือท่าที่เป็นท่ารองกล้ามเนื้อมัดเล็กหรือใช้มัดเดี่ยวๆสักหนึ่งท่าของผมจะขอเลือกวันนี้นะครับ lateral raise นะครับไหล่ข้างของเรา อืม และปิดด้วย แขนหนึ่งท่านะครับ แขนหนึ่งท่าถ้าเกิดมันเป็นเวทประเภทดันเนี่ย อกไหล่จะคู่กับแขนด้านด้านหลังเสมอเพราะมันเป็นกลไกที่ใช้ร่วมกันในการดันมันใช้แขนด้านหลังในการดันถ้าเป็นประเภทดึงคือหลังปีกจะคู่กับแขนด้านหน้านะครับ อ่ะเราก็เลือกมาหนึ่งท่าอ่ะสมมติผมเลือก push down อ่ะโอเค tricep push down นะครับสามท่า compound หนึ่ง isolate หนึ่งและแขนหนึ่งรวมเป็น จบส่วนบนส่วนในเรื่องของปริมาณขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราเล่นว่าเราต้องการความหนักประมาณไหนแต่แนะนำให้เอาท่าที่เป็น compound เนี่ยเยอะกว่าอย่างอื่นยกตัวอย่างเราอาจจะมี อุปกรณ์ไม่พร้อมหรือว่าเออถ้าไปยิมเนี่ยโอเคได้อยู่ สมมติ shoulder press หวดเลยครับ สิบสองครั้ง ห้าเซต นั่น lateral เท่าไหร่ดีถ้าเล่นน้ำหนักเบาก็จำนวนมันก็เยอะถ้าเล่นน้ำหนักน้อยเราก็อาจจะประมาณสิบคูณสี่เซต และ tricep push down เป็นกล้ามเนื้อ มัดรองนะครับที่เป็นแขนด้านหลังเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราอ่าผมจะใส่กลางๆนะครับสิบสองคูณสี่เซต เราจะต้องมาเข้าใจ ระยะของจำนวนครั้งด้วยนะครับมันจะมีคลิปสอนอยู่นะครับแต่มันจะอาจจะต้องเลื่อนไกลหน่อยนะครับ อ่ะเมื่อส่วนบนเราได้แล้ว ทีนี้ส่วนล่างเราว่าจะเล่นขาด้านหน้า กรุณาเลือก compound ที่เป็นท่า king ก่อนนะครับสมมุติ ขาด้านหน้าหนึ่งคือ squat ถ้าขา deadlift นะครับมันจะมีสองด้านเสมอ อ้าว squat squat เป็นท่า compound ละหนึ่ง isolate ก็อาจจะเป็น อะไรดี tricep เอ้ยไม่ใช่ tricep ขออภัยครับ leg extension หรือนั่งเตะเพื่อเอา quad หรือขาด้านหน้านะครับ ส่วนจำนวนครั้งอ่ะเราให้ compound ที่เยอะกว่า สิบห้า ครั้งเลย คูณห้าเซต leg extension สิบสองคูณสี่เซต และถ้ามัดรองอีกหนึ่งอันอาจจะเลือกเป็น leg raise ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น side leg raise เตะออกด้านข้างก็ได้อันนี้เราต้องไปเลือกเอาว่าเราจะใส่อะไรให้มันครบบนสามล่างสามแต่อย่าลืมว่าเอาท่าหลักที่เป็น compound หรือท่า king อ่ะขึ้นก่อน แล้วต่อด้วย isolate และสุดท้ายก็จะเป็น กล้ามเนื้อลำตัวซึ่งมีให้เลือกเล่นเยอะมากถ้าเราไม่เล่นเจ็ดแบบฝึกเนี่ยจะเล่นแปดแบบฝึกเพราะจะเอาท้องสองท่าก็ได้นั่นมันสิทธิ์ของเราถ้าเราเล่นไหวนะครับ อ่ะผมจะเติมอันนี้เข้าไป crunch สำหรับในตารางนี้นะครับก็จะเป็น crunch สี่ก้อนบนหรือซิทอัพที่เราเข้าใจกันนั่นแหละ ยี่สิบครั้ง สี่เซตก็ถือว่าเป็นการจบ Full body นะครับ และเมื่อเราจัด Full body เป็นแล้วเนี่ยแบบเนี้ย และเราจะเรียงวันยังไง เห็นไหมครับ เมื่อครั้งล่าสุดเนี่ยเราเป็นเวทประเภทดันบวกขาด้านหน้า ครั้งต่อไปเราจะต้องเป็นเวทประเภทดึง ผมแนะนำสมมติวันนี้ไหล่หรือว่าเป็นอกเนี่ยเป็นประเภทดันครั้งต่อไปอาจจะพักวันหนึ่ง หรือเล่นต่อกันเลยอันนี้ไม่ใช่ปัญหาเพราะกล้ามเนื้อจะคนละชุดอยู่แล้วแล้วก็มาเล่นกล้ามเนื้อหลังบวกกับขาด้านหลังหรือประเภท hamstring และสะโพกพวกนี้นะครับ ลำตัวก็อาจจะเป็นด้านข้างหรือเป็นหลังล่างก็ได้นะครับ อ่ะผมจะแนะนำนะครับก็จะเป็นสมมุติท่าแรกถ้าเป็นกล้ามเนื้อหลังก็จะเป็น barbell row เนาะ อ่ะผมเอาจำนวนไว้เท่าเดิมนะครับ ขออภัยขออนุญาตลบก่อนกระดานโรงเรียนจ้ะ barbell row อืม isolate เป็นอะไรดี ถ้ามันเป็น isolate ก็จะเป็นท่าที่มันแยกส่วนออกมาอ่ะ ท่าพื้นฐานเลย dumbbell row มันคนละแบบกันนะครับดัมเบลกับบาร์เบลเนี่ยคนละโฟกัสเลย อ่ะแล้วก็กล้ามเนื้อแขนหนึ่งอันซึ่งจะเป็นแขนด้านหน้า barbell curl เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ท่าหลักหนึ่งที่เป็นบาร์เบลท่ารองที่เป็น isolate หรือว่าลองเป็น compound เนี่ยแต่ว่าโฟกัสต้องไม่เหมือนกับท่าแรกนะครับ และมาจบด้วยแขนหนึ่งท่า ขาที่เป็นด้านหลังมีอะไรบ้างอ่ะเปิดมา อาร์ ดี แอล Romanian Deadlift Leg Curl อืม อันต่อไปอาจจะเป็นอะไร Reverse Leg Raise นะครับหรือ Kick Back ถีบย้อนกลับไป และกล้ามเนื้อลำตัวก็อาจจะเป็น Side Crunch หรือว่าเป็น Back Extension ก็คือท่าซูเปอร์แมนที่เราเข้าใจกันนั่นแหละนี่คือวิธีการจัดตาราง หลังจากที่วันแรกเราเล่นไหล่ไปแล้วไหล่ขาด้านหน้าไปแล้ว วันที่สองมาเล่นหลังขาด้านหลังทีเนี้ยพอจะไปตารางของวันที่สามเนี่ยกล้ามเนื้อชุดแรกมันก็พักจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จึงกลายมาเป็นเราสามารถเล่นประเภทดันได้อีกจากรอบแรกเราเป็นไหล่ใช่ไหมครับ วันที่สามก็อาจจะเป็นอก เป็น barbell bench press dumbbell fly แล้วก็ tricep extension เนี่ย แล้วก็ขาอาจจะมาเป็นประเภท goblet squat เนี่ยครับ ย่อลง goblet squat อาจจะมี lunge และ calf raise หรือเขย่งปลายเท้าเอากล้ามน่องนี่นะครับ อันไหนที่เรายังไม่เล่นเราต้องมาลองเขียนตารางดู เขียนให้ครบ ทั้งสัปดาห์ก่อนแล้วค่อยไปเล่นนะครับ หรือว่าถ้าเราจะข้ามเนี่ยก็ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามสี่ห้าหกแนะนำให้เขียนหกครั้ง แล้วก็เล่นวนสองรอบนะครับ นี่คือวิธีการจัดตารางแบบ Full body Full body จะได้ประสิทธิภาพคือหนึ่งเรารู้จัก แบบฝึกนะครับ เรียง ท่าหลักมาก่อนท่ารองมาทีหลัง กล้ามเนื้อมัดเล็กหลังสุดนะครับ เราจะเอาส่วนล่างขึ้นก่อนก็ได้ อยากเล่น squat ก่อนแล้วเอาพวกแขนลงข้างล่างได้ไหม ได้เพราะมันไม่ซ้ำส่วนกันอยู่แล้ว นี่ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาคือเราต้องรู้จักแบบฝึกนะครับ เราต้องเข้าใจรูปแบบการพัก เราต้องเข้าใจปริมาณการเล่น เราต้องเข้าใจความหนักของตัวเอง Full body ถึงจะได้ประโยชน์ และ ถ้าเราไม่ได้เล่นแค่ weight พวกนี้เป็น weight ผสมหรือ HIIT ได้ไหม ได้ครับ แต่ถ้าแนะนำเนี่ย ผมแนะนำให้เล่น HIIT ก่อน HIIT หรือประเภทที่มันเล่นแล้วเหนื่อยหอบเลยเนี่ย เชือก Battle Rope HIIT หรือว่าประเภท ท่าผสมทั้งหลายนะครับ กรุณาเอาเล่นก่อน แล้ว weight นิ่งพวกนี้เอาเล่นทีหลัง เพราะความปลอดภัยจะมากกว่านะครับ อันนี้เป็นวิธีการที่เราจะมาจัด Full body ส่วนตาราง Full body นะครับ หน้าเพจเราจะมีแจกนะครับ อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าผมว่างจากงานโรงเรียนผมก็จะทำตาราง Full body ทำตารางแบบแยกส่วนเอาลงไว้ให้นะครับ ก็ไปก๊อป ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไร สำหรับวันนี้นะครับ การจัดตาราง Full body แบบพื้นฐาน ลองไปเขียนตารางด้วยตัวเองดูนะครับ เมื่อเราเขียนตารางแรกเป็น สัปดาห์ต่อไปเราจะเขียนเป็น และเราจะไม่ต้องใช้เทรนเนอร์แล้วทีนี้ เราจะสามารถเขียนเองได้ และเรื่องฟอร์มเราก็มาดูตาม YouTube ก็ได้จับลองจับความรู้สึกดู แต่ถ้าท่าไหนที่เป็นท่าอันตรายจะใช้น้ำหนักเยอะ ต้อง มีคน save ต้องเข้าใจหลักการที่ถูกต้อง อย่าเล่นแบบสุ่มๆ และใส่น้ำหนักเยอะเกินอัตรานะครับ อันตราย สำหรับคลิปนี้นะครับ การจัด Full Body ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ